สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ เดี๋ยวพามาดูครับ การย้ายรถขุด นี่ ที่เห็นนี้เถ่าแก่ขับเองครับ นะขับทั้งเทรลเลอร์ แล้วก็รถขุดครับ งานเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะย้ายกลับครับ โอ้รถไถเมื่อกี้ครับ สองคัน วิ่งผ่านครับ เมื่อกี้ผมถ่ายคลิปรถไถครับคูโบต้านะครับที่เห็นนะ เดี๋ยวเรามาดูครับตอนที่เขาขึ้นเทรลเลอร์ครับนะคลิปนี้เหมือนเดิม 8K ครับจัดไปครับ นะไม่รู้ว่าจะชัด ไหมให้ดูเองเนาะตัวนี้ครับเป็นตัว แคทครับนี่เปิดไฟเลย นี้6 โมงกว่าแล้วนะครับ นะเดี๋ยวมาดูครับนี่คือเถ่าแก่ครับนะขับเองเลย ทั้งรถขุดแล้วก็เทรลเลอร์ รุ่นนี้ครับแคท แฟนแคทน่าจะชอบครับ มาดูการขึ้นครับ นี่มาคนเดียวครับ ขับทั้งเทรลเลอร์แล้วก็ รถขุดครับนะล้อยกคลาสสิก เห็นไหมล้อยกครับ ให้ดูกันแบบชัดๆไปเลย มาคันไม้คันมือครับไม่ได้ถ่ายคลิปรถขึ้นเทรลเลอร์นานแล้ว โอ้ ดูครับนี่ ล้อด้านหน้านี้ลอยเลยครับ เทรลเลอร์10 ล้อครับ กับรถขุด แคทครับ 313B CR ครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ตันเนี่ย รูปร่างน่ารักครับมนๆติดไฟด้วยมีไฟสปอตไลท์ นะอู้ดินครับ ไฟครับเต็มๆเลย น่าจะเป็นไฟ LED ครับนะสว่างจ้าเลย เรียบร้อยครับ โอ้ลั่น ปักเลย มาคนเดียวครับ นึกถึง หัวหน้าจรัสเนาะ ขับคนเดียวเหมือนกันครับทั้งเทรลเลอร์ทั้งรถขุดครับ คุ้มเลย